เบาะขนาด 45 เซนติเมตร กับเบาะขนาด 55 เซนติเมตร เลือกยังไงให้เหมาะกับคุณ รถเข็นไฟฟ้าเบาะขนาด 45 เซนติเมตร เป็นเบาะขนาดมาตรฐาน รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุด 120 กิโลกรัม ข้อดี มีรถเข็นไฟฟ้าหลายรุ่นให้เลือก ทั้งรุ่นปรับเอนนอน และรุ่นน้ำหนักเบา สะดวกในการพกพา ความกว้างของประตูมากกว่า 75 เซนติเมตรขึ้นไป เพื่อขับเข้าออกได้สะดวก รถเข็นไฟฟ้าเบาะขนาด 55 เซนติเมตร เหมาะกับผู้ใช้งานที่มีน้ำหนักเกิน 100 กิโลกรัม รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุด 150 กิโลกรัม แต่เนื่องจากเบาะกว้างขึ้น ตัวรถเข็นมีขนาดกว้างขึ้นเช่นกัน ดังนั้นประตูบ้าน ประตูห้องน้ำ ประตูห้องนอน ต้องมีความกว้าง 80 เซนติเมตรขึ้นไป เพื่อขับรถเข้าออกประตูได้สะดวก หากต้องการนำสินค้าไปทดลองที่บ้าน ในเขตกรุงเทพปริมณฑล หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นได้เลยค่ะ